โอ้ยใจร้ายอ้าว โอ้ยกัดเขาทำไมอะฮะ
การนักวิจัยชั้นนำระดับ
อืม ต้องยิ้มเลย
ใจ
อ้าว โอ้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ อ้าว อะไร
นี้ทรง
ยังไงล่ะ
นำในหัวข้อ
อืม
สมุนไพรและชีว
ยังไงล่ะ
ใช้ในการ
ยังไงนะ ลองไว้ก่อนลองไว้ก่อน
ที่จะได้ตัวยา
โอ้ยมันเกี้ยวอ่ะอะ
จาก
กัดพอเจ็บเหมือนกันเนี่ย
และอุบัติการ
อะโอ้ย
โรคต่างๆ ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ
ไอ้สองซี่
ของยารักษาโรคหลายชนิด จากผลของการสำรวจ
มีสองซี่ทำเก๋าโอ้
ในปัจจุบันผลิตภัณฑ์ธรรมชาติและ
โอ้ โหดูดิรอยเขี้ยวไงนะ
ธรรมชาติใช้เป็นตัวยา
เป็นไง
รักษาโรคได้ดี
ฮะเอาเอาเอาล่วงล่วงล่วงเออ
ยิ่ง ใช้ในการรักษาโรคมะเร็ง
ไปเลย